ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เก้านะครับ เอ้ย คลิปที่สิบเนาะสิบอืม คลิปนี้ ต่อต่อเพลากลางครับพี่น้องครับ สร้างบึ้งนะครับเพิ่นกำลังต่อเพลานะครับ วิธีการต่อเนี่ยก็เป็นวิธีการต่อแบบ บ้านนอกเข้านี่แหละครับ พี่น้องครับ
ง่าย
แบบง่ายๆ บ่บ่ต้อง คิดหยังหลายครับ ขอให้มันตรง นี่ครับ เอาลูกปืนนะครับ ลูกปืนก็เป็นลูกปืน ลูกปืนเก่าครับ ลูกปืนเอ่อร่อนเลอเก่านะครับ เอามาเชื่อมใส่กันแบบนี้นะครับ เฮ็ดขาขึ้นมาสองขานะครับก็ หมุนได้ครับ มันหมุนได้แล้วเราก็เล็งเอาครับบัดนี้
ตรงตรง
ตรงบ่ตรงบ่ล่ะนี่
ตรง
อันนี้มันเป็นขนาดเหล็กที่มันบ่เท่ากันครับพี่น้องครับ มันก็เลยเฮ็ดยากแน่นะครับ คันแม่นสิไปซื้อ มันก็แพงนะครับ ซื้อเราก็ต้องซื้อเหล็กมา ท่อนหนึ่งก็หกเมตรเนาะ เราก็สิได้ใช้แค่น้อยเดียวก็เลย เอาวิธีนี้ครับลองลองให้รถมันแล่นได้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวมันดีบ่ดีจั่งใดเราจั่งค่อย เราจั่งค่อยเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ครับวิธีการต่อเพลาแบบ ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ มันบ่มีแท่นเราก็เอาจั่งซี้แหละครับ เป็นแท่นมัน มันก็ เว้าถึงตรงมันก็บ่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ มันก็บ่ฮาว เอ่อโรงกลึงเพิ่นนะครับ แต่ว่า ให้มันพอใช้ได้เราก็เอานะครับ รถเราก็บ่ได้แล่น แล่นเร็วแล่นอิหยังขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราก็ใช้แต่อยู่ในไร่ในนาเรานะครับ ลองเฮ็ดหาเบิ่งครับพี่น้องครับ เอาแบบประหยัดเราที่สุดนะครับ เมื่อวานก็ เอาไปให้ โรงกลึงนะครับ โชคชัยบ้านโพนนะครับ ต่อให้แต่ว่า เหล็ก เหล็กบ่มีนะครับ ก็เลยบ่ได้ต่อนะครับ ก็เลยได้มา มามาต่อเองนะครับ เอาซ้ำนี้ก่อนไปยังล่ะเอามาต่อใส่ตัวนี้ครับเหล็กมัน มันคนละขนาดกันเลยครับพี่น้องครับ
น้ำบ่ตรง
มันก็เลยเฮ็ดยากนะครับ บางเทื่อนี่ก็หา มันต้องลดปลายมันเอานะครับลดปลาย มาใส่ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ก็ต่อแล้วนะครับ ก็บ่ตรงปานใดดอก เอา เอาตัวนี้ก่อนไปยังเราจั่งค่อยอัน จั่งค่อยเอา จั่งค่อยเชื่อมแข็งๆกว่านี้
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวนะ
อันนี้ก็ เหยียบปลายมันออกจักหน่อยครับ
ไปท้อเก้าจะไม่ให้มึงไงวะ
นี่ครับพี่น้องครับ
เออ เสื้อผ้าเด้อนี่
ต่อเพลา
แม่
ต่อเพลา
รู้ยัง
ใส่ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ครับพี่น้องครับ คันแม่นเฮาอันนี้ จับจับไปมันอันนี้ได้นี่ของของมันสิอันนี้ มันสิตรงกว่านี้ นี่นี่นี่เคาะทางนี้ลง
บ่
เออ เนี่ยเดี๋ยว
บ่เชื่อแตะว่าเขาเขามารุดได้ไหม
เอาเสื่อมเสื่อม จากจุดหนึ่งเอา
หลุดลวด
เสื่อมแตะไปก่อนครับแล้วก็เคาะเคาะหา
สายตาล้วน
ใส่สายตา ล้วนๆครับ สายตาดีครับพี่น้องครับทีมงานชายน้อยรถเกี่ยว
ๆเห็นป่ะ
กลัวเครื่องกึ่งหมดแล้วครับนี่
กินของ ฮะ ไปกินทำไมวะนะ
เฮ็ดบ่ถูกวิธีดอกครับพี่น้องครับแต่ว่ามันก็ เป็นวิธีที่ดีที่สุด ในตอนนี้นะครับ อัน
ได้
เคาะเคาะทางนี้ลง เนี่ย
อะไร
เคาะทางนี้แหละ เออ มา ลงแฮงโพดบ่
เป็น
เอาเอาทางนี้ทางนี้บัดนี้
ส่วนร่วมผู้ใด
อืม
นี่เหรอ
เคาะเคาะเคาะลงก่อน เออเออพอพอ เอาทางนี้ลงมานี่ พอพอพอ ทางนี้ทางนี้
ลงบ่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบื้องตอนมาแล้วครับพี่น้องครับ ครับต่อเพลาครับพี่น้องครับ เกือบสิแล้วแล้วครับ เหลือสร้างเบื้อง เพิ่นสิเชื่อม ให้มันแน่นนะครับ นี่ครับวิธีการต่อเพลาของชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ก็บ่ตรงครับบ่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ลงร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ก็บ่ได้เสียเงินเนาะ ความจริงแล้วเราก็บ่ได้แม่นว่าสิไปขี่เร็วอิหยังขนาดนั้นหรอกครับพี่น้องครับ ได้จักหกสิบจัก แปดสิบเนาะรถรถเป่านะ พอต่อเพลาเรียบร้อยแล้วก็สิไปประกอบใส่รถนะครับ ครับต่อมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ต่อมาแล้วก็สิเอาไป ประกอบนะครับ เดี๋ยวผมสิ ประกอบซะก่อนครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิ มาทดสอบนะครับสำหรับรถ นิสสันนะครับ รถนิสสันเก่า วางเพลาโบกี้นะครับ สิให้สร้างบึ้งนะครับเป็นคน ขับทดสอบนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิขับวนไปรอบนึงนะครับแล้วก็สิไปเบิ่ง ว่าเพลาโบกี้นะครับสิทำงานบ่นะครับ โอ้ควันครับค่ำเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้ ไปแล้วครับ ไป <laughs> วนไปแล้ววนครับ อยากเลี้ยวยากกว่า ปกติน้อยหนึ่งครับพี่น้องครับ เพราะว่ารถมันยาวนะครับ โชคอะบ่ทันได้ใส่ เดี๋ยวสิง่อยไปข้างหลังเด้อสิทดสอบอ่าเบิ่งเพลาโบกี้ทำงานแนวใดหาหม่องหลุมจะหน่อยเด้อล่ะอย่าไว้เด้อล่ะ ไม่หม่องอันง่อยเด้อนี่ ครับพี่น้องครับ เพลาโบกี้นะครับอันนี้เป็น อันที่ต่อนะครับ เพลากลางนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ บ่บ่เวียงปานใด นี่ครับเพลา โบกี้นะครับ อันนี้ผมก็ ง่อยมานำนะครับ อันนี้ก็มืดแล้วครับพี่น้องครับเลี้ยวค่ำพอดีครับ การเลี้ยวนะครับ ยัง เฮาขับเองเฮาก็ยังกาบ่ถึงนะครับ อันนี้เป็นหลุมนะครับ เนี่ยเพลาโบกี้นะครับ บ่มีล้อได้ลอยนะครับ นี่ครับโยกนะครับ โยกโยกสล้อนะครับ เอาเลื่อนออกไปทางหน้าดูเออไปข้างหน้าพอละ มาทดสอบเพลาโบกี้ครับยังบ่สมบูรณ์ครับพี่น้องน็อตกับบ่ทันได้ใส่สุโตนะครับ เอามาเรียนทดสอบกันก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับเดี๋ยว มืออื่นนะครับมืออื่นเดี๋ยวทดสอบให้เบิ่งใหม่อีกรอบนึงนะครับ ฮะ โอ้ทำงานทำงานดีขนาด นี่ครับรอเพลาโบกี้นะครับบ่มีได้รอได้ลอยนะครับ สีติดเพื่อนไปสู่ล้อนะครับ นี่ครับเปิ้นใส่หนาเงื่อนเพิ่นจักน้อยนะครับ ใส่หนาเงื่อนเพิ่นจักน้อย ครับเอามาทดสอบให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หลังจากที่ใส่เพลาแล้ว เดี๋ยวจอดเดี๋ยวให้ลงสักวันเนี่ย เดี๋ยวไป ไปข้างหน้าครับบัดนี้ นี่ไป ข้างหน้าในการขับขี่เป็นแนวใดนะครับ
เลยมืดก่อนเนาะ
เอามืดก่อนโอ้ยต้อง
เออมึงเลย ง่ายอยู่
ครับเบิ่ง เบิ่งช่วงข้างหลังนะครับ จะได้มันงัดบ่ล่ะ
บ่
มานะครับเมื่อนี้มาทดสอบ รถครับ หลังจากที่เลี้ยวว่าหันเนาะ
แม่น
เพิ่ง <laughs> เบรกก็บ่อยากดีไปเลย
เดี๋ยวเขาจะ
น็อตก็บ่ได้ใส่สุโตเด้ อันพวกอันนี้จับ จับเผาข้างหลังนี่
ก็ไปคันที่โตเลย
ล้อกะขันไว้หน่อยๆ แต่ก็คือสิบ่หลุดละมั้ง
แต่เก่งคำนวณไปเนาะ
ครับ เอ่อ ผลงานสร้างสรรค์ของชายน้อยรถเกี่ยวครับสร้างบึ้งครับ นี่ <laughs> เอาลองลองเลี้ยวมองมุมนี่เด้อ มันสิ เป็นไงสิเลี้ยวยากแฮงบ่ แต่ขี่ก็นิ่มอยู่บ่บ่นิ่มแล้วเนาะมันแข็งกว่าเก่าเนาะ
แข็ง
นี่ครับเลี้ยวนะครับ เวลาเลี้ยวหลายๆเนี่ยมันก็งัดธรรมดาเนาะเพราะว่า เอ่อรถ มันใส่ล้อไม่เยอะเนาะ ทดสอบยามค่ำครับ นี่หนทางนะครับ เลาะเพาโบกี้นะครับ ทำความเร็วนะ ทางแดงครับ กะแล่นซ้ำนี่เก่าตัวเนาะสิไปแล่นยังเร็วเนาะรถมันใส่ในไฮ่ในหน้าครับ กับปกตินี่ลากรถกับเสียลากซ้ำนี่แหละครับบ่ได้ลาก บ่ได้แล่นเร็วหยังขนาดนั้นนะครับ นี่ครับ หลังครับ อันนี้มืดมืดจังหน่อยครับพี่น้องครับ เอาคลิปหน้าคลิปหน้าครับพี่น้องครับจังค่อยมาเบิ่งการทดสอบ กันอีกนะครับ
เรียนทางไง
มื้อนี้มันมันมืดแล้วมันแนมบ่เห็นครับ อ่าสวัสดีครับ